ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมใช้งานเจ้าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มา สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ก็ มีปัญหาเกิดขึ้น นะครับ มีปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น เป็นเจ้าตัวคลัตช์ นะครับ ตัวคลัตช์นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือ คือเป็นสปริงนะครับ สปริงคลัตช์หัก ขาหักข้างหนึ่งนะครับ ก็ ทำให้ ทำงานไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา มา ใส่สปริงคลัตช์ตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปเหมือนเดิมประกอบเหมือนเดิมนะครับ แต่ ปัญหามันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นนะครับ คือ ขาสปริง ตัวนี้นะครับที่หักไปนะครับ หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนของ ของใน เจ้าตัวนี้นะครับ หรือว่า มาอยู่ในแกนนะครับ แต่ แต่ตัวแกนนะครับ ตัวแกนรู้สึกว่าจะ เหมือน ฝืดมากเลยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ไหมที่ขาสปริงเข้ามาติดอยู่ในตัวแกน นะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูไปพร้อมกันมา ตัวนี้ผมเอาใช้ตัด ตัดข้าวนะครับ ตัดข้าวประมาณสัก มาน่าจะไม่ถึง หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ มี มีปัญหา ตัวที่สปริงคลัตช์ ขาข้างหนึ่งหักก่อนนะครับ แล้วก็มา มาเช็คดูตัวนี้ก็ฝืด เดี๋ยวเราจะถอดออกหมดเลยนะครับ มาเช็คดูกัน ตัวนี้เป็นสปริงตัวใหม่ที่ผมเพิ่งไปหามาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติ ตัวเครื่องแล้วก็คลัตช์เสร็จไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว ตัวแกนกัน อันนี้เป็น อะไร อาจจะเป็นเพราะเราไม่ระบายระบาย ลมก็ได้นะครับทำให้มันฝืด มันจะมีรูรูรูระบาย ถ้าผม เดาไม่ผิดนะครับ น่าจะใช่ ฝืดมา อืม นี่ก็หมุนปกตินะครับ ปกติหมุนปกติ เอาแกนออกนะครับเอาแกนเอาไส้ด้านในแกนไส้ด้านในออกมา พอดูนี้นะ ฝืดอยู่ตรงไหน ฝืดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝืดอยู่นี่เลยนะครับ อยู่ที่ดุมดุมดุมใบตัด ด้านหน้านะ ถอดอีก เดี๋ยวคลายจุดระบายลม ระบายอากาศก่อนนะครับ ผมกลัวมันมีเศษเศษไอตัวขาสปริงมันเข้ามาติดอยู่ด้านในนะครับ
ซื้อนำอั่น Lazada นำ YouTube หาเที่ยมันก็เอาคาดเก่านั่นมาใส่ แต่ว่ามันบ่ทนอันธรรมดานี่คันซื้อใหม่ขนาดนี้มันอย่างขี้ร้ายมันต้องสองสามเดือนเนาะ
บ่น่าสิแม่นนะครับน่าสิไม่ไม่นั่นแหละมันชุบแต่งชุบ